วิธีนี้เก็บมะนาวได้นานสดถึงหกเดือน เอาออกมาใช้ผลยังสดใหม่เหมือนเดิม ไม่แห้งไม่เหลืองไม่เน่าไม่เสีย บ้านใครที่มีมะนาวเยอะๆแล้วกินไม่ทัน มาทำตามวิธีนี้กันเลย มาทำตามไปพร้อมๆกันนะ ขั้นตอนแรกก็เตรียมกระดาษทิชชู่ แล้วเอามะนาววางลงบนกระดาษ จากนั้นก็ทำการห่อห่อแบบนี้เลย เสร็จแล้วหนึ่งลูกแบบนี้เลยทุกคน จากนั้นก็ห่อแบบนี้ให้หมดทุกลูกเลย ห่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมด กระดาษทิชชู่ที่ใช้ห่อยิ่งหนายิ่งดีนะ เพราะยิ่งหนาจะยิ่งซับความชื้นได้ดี เพราะถ้าไม่มีความชื้นมะนาวก็จะเก็บได้นานมากๆ ลองทำมาหลายวิธีแล้ว ทั้งแช่มะนาวในน้ำแล้วเอาไปแช่ตู้เย็น ทั้งใส่ขวดน้ำแล้วเก็บในตู้เย็น หรือว่าใส่กระปุกที่ปิดมิดชิดแล้วเอาไปแช่ตู้เย็น คือลองมาหมดทุกวิธีแล้ว จนได้มาเจอวิธีนี้คือเก็บได้นานสุดๆ เวลาเอาออกมาใช้ก็คือยังได้มะนาวสดใหม่เหมือนเดิม บ้านใครมีมะนาวเยอะกินไม่ทันต้องใช้วิธีนี้ แต่ต้องขยันห่อหน่อยนะ ห่อจนครบทุกลูกแบบนี้แล้วเราก็ไปเตรียมกล่องพลาสติกที่มีฝาปิดสนิทมาเลย เอามะนาวที่เราห่อเสร็จแล้วใส่ลงไปในกล่อง ใครไม่มีกล่องใส่เป็นถุงพลาสติกก็ได้นะ ใช้ได้เหมือนกัน แต่ถ้าใส่ในกล่องที่มีฝาปิดสนิทเขาจะเก็บได้นานกว่า ใส่ครบหมดแล้วก็ทำการปิดฝาให้สนิทได้เลย เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วมะนาวห่อกระดาษใส่กล่องพลาสติกที่ปิดฝาสนิท จากนั้นก็นำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาได้เลย วิธีนี้จะทำให้มะนาวของเราสดได้นานถึงหกเดือนเลย ลองเอาไปทำตามกันดูนะ แล้วได้ผลเป็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะ